สวัสดีครับ วันนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของพ่อสายคนฝันแม่นนะครับ โดนๆเพิ่นถึงจะฝัน วันนี้ฝันดีแฮกแล้วพี่น้อง ฝันเกี่ยวกับแห ฝันแบบใดก็ลองไปติดตามความฝันพ่อสายกันเลยครับ สวัสดีครับพ่อสายครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ก็มาตามแนวทางความฝันพ่อสายเด้นะครับ วางมาโดนนี่หัวเตาอันเลขคำนวณเพิ่นไปเนาะแม่ตุ้ย แต่ว่าหมอรวยเนี่ยมักอีหลี มันมักฝันพ่อสายเด้อ ฝันแม่นคัก ทุกครั้งที่พ่อสายฝันนี่ห้อย เพราะว่าแตกเติมสูงงวดเด้ แต่เราบ่เว้า เสี่ยงเอา <laughs> ก็แม่นเสี่ยงเอาหยัง เสี่ยงเอาบ่ซื้อ เอาของก็บ่ซื้อ เออ แล้วบ่บอกหมู่พร้อม เพราะว่าเราฝันแม่นเด้ พ่อสายนี่คนฝันแม่น ล่าสุดนี่จำได้ว่าไปหว่านแหบ่
บ่ได้ไปหว่าน เขาถามมาซื้อแห เอาแหไปขายให้เฮียนเขา
บ่เรื่องอันก้อนพุ่น
เออ เออ หว่านแหว่ามันม่น
ได้ปลาน่ะ
เออ ได้ปลาไหม
มันก็ว่าคักเองเหมือนจะบอก
เออ
เจ้าบ่บอกสู่ฟังเนาะ
เออ มันออกกัน 60 ตัว
นั่นล่ะ ก็จำ
หว่านบ่ได้ม่น บัดนั้นม่นก็เป็นศูนย์แม่น หว่านแหมันขึ้นมันแหม นั่นล่ะ อันนี้ฝันว่าไปขายแหเขาดอก
เอาฝันไหม ฝันเราบ่เดือนนี่
เออ ฝันเดี๋ยวดิ
ฝันเห็นแหอยู่บ่
เออ ฝันเกี่ยวแจ้แหอีกอัน
อ้าว
รอบนี้บ่ได้หว่าน เขาถามซื้อแห
ฝันแหหน่อย มันแม่นเด้ เออ เอาลองฟังเบิ่งว่ามันฝันว่าได เอาพ่อสายฝันว่าได
เขามาถามซื้อแห เขาว่าบ่ได้เอาเงินมานำดอก พ่อใหญ่ ซั่นเอาแหไปส่งเฮียนข่อยเด้อ แต่ว่าจักเพียนเฮียนไผ จักว่าแต่เฮียนคน มันมีฮ่มขามใหญ่อยู่หน้าบ้านเขา เลยเอาไปส่งเขาสามผืน ซื้อให้แล้วก็บ่จักดอกว่าเงินราคาเท่าไหร่ เจ้าของก็บ่ทันได้เว้าว่าราคา เอาซื้อแล้วจังซี่เราไปเก็บไว้ในบ้านเด้อวะนะ พันบ่เก็บไว้ในบ้าน พันเอาเชือกไนลอนจ้องขึ้นเทิงต้นขามใหญ่พุ่นสามดาง แขนตักตาดอยู่สูงนี่ ยื้อก็ยื้อบ่ถึง คันบ่ลด <laughs> คันบ่ลดเชือกลงมา มันนั่นแขนโซ่แหม แหงามคือหยังนี่ แหเอ็นผืนหนึ่ง แหด้ายไนลอนสองผืน เป็นสาม
เป็นสามผืน
ย้อนตักตาดอยู่ฮ่มขามน่ะ หน้าบ้านเฮียนแจ้นน่ะวะ ไอ้ผู้ซื้อ
พ่อสายฝันนี่แหนเลขออกทั้งนั้นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
มันก็ซ้ำบอกเลขแล้ว มันก็ตีง่ายอยู่ดอก
ตีซอยกันเด้อ พ่อสายตีว่าได
63 93 ตอนแล้ว แหสามปาก แหสามปากเด้
แหสามปากกันบ่
เออ หาอย่ามาดูเลย ต่อเอาหกละใส่
เนี่ยขอเสียวอยู่ไหม
63
เออ เสียว เน้น 63 เนาะ
เออ
กัน 93
ถูกต้อง
แต่ว่าข่อยขอ 53 เลยเด้อ
เออ ก็แล้วแต่หมอรวย ถ้าแม่เปรียบที่เพิ่น คนนั้นเขาเจ้ามัก
เขาก็ให้เขาบ่ให้เขาเจ้าไก่เตียวคือเขาไหม
เออ อันนี้เลขฝันแถมให้ไปพิจารณาเอา
เนาะแม่ตุ้ยเนาะ
เออ
เออ ให้บ่ ให้เขาบ่เขียนลงเขาเจ้าก็ตีหาเขาแห
ป้าโทรบอกไปจัน เอาเก็บไว้เทิงเฮียน ย่านคนลักเอาไปแขวนไว้ แขวนโซ่ไว้จัน ฮ่มขามหน้าบ้านเจ้าของตักตานอยู่ แห 8 ศอก 9 ศอกไปแล้ว
เด้
9 ศอก แหใหญ่บ่แหน้อย
พ่อสายแล้วฝันเกี่ยว
ห้วย อ้ายนี่อ้างแหบ่ว่าซื้อแล้ว คือยังบ่เอาไปเก็บไว้ในเฮือนว่าซั่น ผมเอาไว้นี่ล่ะครับพะนะ บ่มีผู้มาลักดอก เฮือนผมพะนะ จองไว้ แขวนตักตานไว้
หน้าบ้านเขาจะบ่รู้บ้านเลขที่เลยเนาะ
บ่อยู่บ้านเลขที่ จักเฮือนผู้ใด ฮู้จักว่าแต่คนหยังวะ นั่นล่ะมันจำบ่ได้หรอก
คนก็บ่ฮู้ว่าผู้ใด
ก็บ่รู้ว่าไส ฮู้จักว่าแต่ผู้ชาย คนอุบวบคือหมอรวย แล้วมาถามซื้อแห
ครับ
ก็บ่ได้ฮู้จักว่าราคาสิขายเท่าใดแห ฮู้จักว่าแต่ผมเอาสามผืน สามปาก
สามปากเนาะ
บ่ต้องเว้าเรื่องดอกเรื่องราคา อันตีเป็นเลขโลด แหห้าแหหก คันมันฝันคิวฝันแม่นนั่นถืกแล้วนั่น 63 53
ฮะ
ไปโอนเงินให้หลานแป๊บนึงนะ
เออ เออ นะครับ ก็ถือว่าฝันดีนี่เนาะแม่ตุ้ยเนาะ
เออ สรุปแล้วมันก็มีส่ำนี้ล่ะ พี่น้อง ฝันก็ได้แนวทาง
ฝันเห็นแหสาม
เออ เขามาถามซื้อแหสามปากสามผืน เออ ก็เลยแบกไปเฮือนเขานั่นล่ะ
โอเค
คืออยู่ในบริเวณบ้านเฮาเนี่ย บ่รู้ว่ามันผู้ใด
ตัวใดเจ้าจีของ
ตีแหเป็น 5 53 63
ตัวนั้นเนาะ
เพราะว่าแหหัวหีบเนาะ
เออ
เขากันจังได๋
มันก็เป็นสามปากแล้วเนาะ
กับสามกับสามอยู่แล้ว
สามสามก็ยังไหม
ครับ เก้า เก้าคือตัวกันเนี่ย
เออ แหขึ้นก่อนมันก็ต้องเป็นห้าเป็นหกแห
แม่น
สามสามมันก็
เป็นสามอยู่
เป็นสามไทยอยู่แล้วแห
เอา สามปาก ครับพี่น้อง เอามันได้ทั้งวันเนี่ย
ก็ตี
พ่อสายฝันนำใด
เฮี้ยงกันใส่ลายอยู่ไหม แหงามคือหยังนี่
แม่นแม่น
โอ้ย หมอเนี่ย โซ่แหอ้างแหบ่ บ่ย่านเขามาลักแหบ่ ว่าสารยังยากวะ บ่เป็นหยังดอกครับ อยู่หน้าบ้านผมบ่มีผู้ใดกล้ามาเอาดอก
ให้พ่อสายฝันเห็นแห ก็แล้วแต่ มักๆ ตัว แล้วฝันแม่น ฝันเกี่ยวแหแม่นนั่น
มันฝันสั้นๆ เนาะ
ฝันนำใดเขานำนั้นแม่น เราฝันเกี่ยวแหไหม
มันฝันแม่น
ว่าคือ
เอา มื้อนี้เอาให้ได้เด้อพี่น้อง อย่าว่าบ่ซื้อเด้อ
ว่าคือนำแหก็บ่แม่นนะ
แม่นแม่น 53 63
บ่ได้ไปหว่านแห 3 เดือนหรอก
ซื้อเบิ่งเนี่ย
ฝนตก
แล้วฝันเห็นแหมันออกรถตะเก่าเนี่ย ล่าสุดนี่ฝันหว่านแหแตกบุมดีฮัก ออก 60 วันนั้นจำได้อยู่
ฝันแม่นจัง
แม่นแล้ว เราฝันตรงนี้ดิ
กลมนะ
เออ มันหว่านบ่ได้ม่นบ่นั่น ม่นมิ่งกิ่งมิ่งกิ่ง มีไอ้แอแหละ
ก็เป็นศูนย์เนาะ
ออก
เอาพี่น้องเอาเด้อ พี่น้องเอาเด้อ พ่อสายนั่นน่ะ
อันนี้บ่ได้หว่านนี่
เออ
เขามาถามซื้อแหสาม
รอปาก พ่อสายเลยเด้อนะครับ เพิ่นฝันหว่านแหเลยมีโชคนำนั่น งวดนี้ฝันว่าเขามาซื้อแห เป็นผู้ชายอวบเนาะ ซื้อสามดาง
สามปากสามดาง
เออ สามดากสามปากมันว่า เฮ้ย เป็น 68 ก็ระวังเลยเด้อเนาะ เพิ่นว่าปากรู้ๆ เด้อ แต่ว่าบ่อยากตีไปดอก เพิ่นว่าถ้าสามปาก ถ้าว่าสามดางแล้วก็ว่าสามปากเนาะ
บางทางไทยเขาเอิ้น
เอิ้นปาก
ปาก เออ ลงท้ายปาก บ้านเฮาเอิ้นผืน
เด้
แหสามผืน บ้านเขาเอิ้นแหสามปาก
เอาเลยตี 63 53 เนาะแม่ตุ้ยเนาะ ตัวกัน 93 เด้อนะครับ บ้านเลขที่ไว้จักเนาะพ่อสายเนาะ
บ่รู้เลยบ้านเลขที่
รู้แต่ว่าเอาไปห้อยกกขาม
เออ รู้แต่ว่าเป็นคนจักเฮือนผู้ใด
ห้อยกกขามก็อยู่เลขสูงเลขบนเท่าแล้วเนาะ
มันแขวนไว้เทิงๆ นี่
กันบนระวังบนเด้อนะครับตัวนี้ เพราะไปห้อยถึงกกไม้กกมะขามเนาะ
เออ แขวนจากก้านนี่แม่ เอา ไอ้นี่อ้างแหบ่ โซ่แหบ่ ได้แหงามบ่
เนาะ
บ่เป็นหยังดอกครับ อยู่บ้านผมบ่นะ
เออ น่าจะเป็นเลขบนนี่เนาะ
ค่ะ
เอาระวังเด้อพี่น้อง ระวังบนเด้อนะครับ 93 53 63 นี่ล่ะ ตัวเน้นๆ คือ 63 53 เนาะ อ๋อ ให้มีโชคนำพ่อสายในวันนี้เด้อพี่น้องเอฟซี ว่าบ่ซื้อเด้อ ซื้อติดไม้ติดมือไว้เนี่ยนะครับ ให้เพิ่นฝันเห็นแหนำไป ผมมั่นใจนำนั้นตัว
แปลกๆ คือมันแขวนไว้สูงเอา
ถ้าเขาให้เราเว้าเรื่องแหนะผมเอาโลด
มันเอาดึกก้อนหินไปแล้วมันจ้องเสียก มันเสียกในร่อนแม่ มันจ้องพาดไว้ง่าขามแม่ แขวนจากด้านสูง
มันเป็นบน
เป็นบนอยู่ มันวิด
บนอยู่แล้วเนาะ
เฮายื้อบ่ถึงบ่ได้ ขันมันบ่ย้อน
เฮ้ย มาหาทางกำกับวะนะ
บนต้น
เออ ดึง เออ มันอ่านง่ายๆ อยู่
เลขบน
เออ ไอ้นี่คือแขวนแหไว้สูง บ่ย้านคนลอยเอาบ่ บ่เป็นหยังดอกครับ อยู่บ้านผมบ่มีคนเอาดอก เออ ก็แล้วแต่ตัวเด้อ ข่อยได้วางที่
ถือว่าฝันดีเนาะ
เออ ฝันดีดอก
โอ้ย จะมีโชคอยู่ดอก เอาเด้อพี่น้องวันนี้
ฝันบ่ได้เงินได้คำดอก ฝันว่าไปขายแหเขา เออขายแห
ได้รางวัลนี่
ได้จ้ะ
เออ มันก็
สิได้เงินได้ฟรีรางวัลนี่
เออ สาธุ
ข่อยมักนำอยู่ ข่อยมักนำอยู่ 63 เนี่ย 93 เนี่ย
เออ
53 เนี่ย
อย่าว่าบ่ซื้อเด้อ ซื้อบ่ซื้อหลายก็ซื้อน้อยเด้อเนาะ
ว่าแล้วฝันสิทำไมมันเข้านั่นไหม เออ ข่อยจำได้ไหม
บ่ซื้อหลายก็ซื้อน้อย
สังเกตมาดูได้ไหมสาย
สิซื้ออยู่กันล่ะ สิซื้ออยู่ เพราะว่าจะ ฮะ
ซื้อไว้ไปแล้วตอนนี้
บ่ เดี๋ยว นำน้องเหย้าก็หลายดอก นำยายแหลม
ให้เราฝันสิแล้วเขามักโลด เพิ่นสายเราฝันแม่นดี คนบ่จักว่าเราฝันแม่น
ส่วนมากมันบ่ค่อยฝัน
เออ บ่ค่อยฝัน
บ่ฝันก็บ่บอก บ่มักฝัน
ว่าย่าน
มักแต่คำนวณ
มักแต่คำนวณ
ว่ามันบ่เข้า แต่ว่ามันมาเข้าบัด
เข้าซุงวด ข้อยสังเกตมาน่ะ ช่วงนี้ฝัน
อยู่ความฝันนี่ก็ได้ ก็บ่ได้ประมาท
มันว่า เอ้า ว่าแม่นอยู่คั่น
แม่นก็ว่าเราบ่เอาลงซื่อ
โตเพิ่นคือว่ามันบ่เข้า
เราบ่ เราแหม เรียกว่าจะมาจมน้ำก้นแหม
นานๆ จัง
โดนทั้งฝันนี่ แม่น
อันนั้นมันแม่น
เอาเด้อพี่น้อง วันนี้ 63 53 เนาะ ฝันว่าคนมาซื้อแหนะ เพิ่นเป็นผู้ชายเนาะ เออ แหสามด่าง
เออ สาม
ว่าจะไปไว้หน้าบ้าน ไปห้อยไว้กกมะขาม แม่นบ่
เออ ไปแขวนไว้ เอาเชือกจ้อง
เรียกบ้านบ่จัก
เออ เรียกบ้านบ่จัก คนซื้อก็บ่จัก แต่ว่าจะเป็นผู้ชาย เป็นคน
ครับ ก็ขอให้โชคให้หมานนำพ่อสายเด้อนะครับ บ่จักเลขบ้านก็จะเอาแหสามด่างก็จะเป็น 63 53 เด้อ ตัวกันคือ 93 เด้อนะครับ ให้โชคให้หมานนำความฝันพ่อสายเด้อ
แขวนจากก้านไว้
ให้เฮงให้ปังให้ร่ำรวยเด้อครับ เอาได้เด้อพี่น้องวันนี้
เออ
โชคมันหมานครับ สวัสดีครับ
พี่น้องที่เลย